เหมือนอยู่ใน ผับในเทค เป็นห้องน้ำ มีชักโครก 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 มีอ่าง เข้ามาห้องน้ำเงินแล้วมันรู้สึก ขาวอ่ะ <laughs> ผิวขาวจริงๆนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ YouTube ช่อง Art Saradee Channel นะครับ พาทุกท่านมาอยู่ที่ วัดสีชมพู นะครับ หรือว่าวัดเขาทุเรียน อันนี้ก็เป็นสถานที่ที่ใช้ บริการ ศรัทธาญาติโยมนะครับ ที่มาทำบุญไหว้พระที่วัดเขาทุเรียนนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชม อันนู้นเป็นพระอุโบสถนะครับ สีชมพูทั้ง ทั้งวัดเลยนะฮะ กำพงกำแพงสีชมพูหมดเลย อันนี้ก็เป็นสำหรับบูชาดอกไม้ธูปเทียน
บูชาดอกไม้ด้านนี้นะครับไหว้พระที่โบสถ์
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป ภายในพระอุโบสถ สีชมพูครับ เมื่อกี้ มี คนวิ่งมาถ่ายรูป อ่ะสีชมพูทั้งโบสถ์เอ้ยทั้งทั้งวัดนะ พอขึ้นมาแล้วก็ให้เวียนเลี้ยวซ้ายมานะครับ สักการะปิดทองรอยพระพุทธบาท ชี้มาทางนี้ ก่อนที่จะเข้าไปในพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปฝั่งโน้นกัน มีอะไรให้ชม บ้าง ดู มีความ ชุ่มชื้นนะครับ อุดมสมบูรณ์นะ สังเกตได้จาก ทางเดินนะครับ จะเป็นสีเขียวๆของ พวกตะไคร่พวก มอสนะครับ เกิดจากความชื้นนะ อันนี้เป็นทางที่จะไปสักการะปิดทองรอยพระพุทธบาทนะครับ ด้านบน เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปนะครับ ก็เป็นวัดสำหรับการ ท่องเที่ยวทำบุญไหว้พระ นะครับ สายบุญที่แบบเที่ยวด้วยบุญด้วยนะครับ ดูครับ บรรยากาศนะฮะ เย็นชื้นๆนะ เย็นๆชื้นๆโชคดีวันนี้แดดไม่แรงไม่มีแดดเท่าไหร่ ดูดิทางชันมาก เป็นรอยพระพุทธบาท เป็นรอยพระพุทธบาท ก็ยังคงคอนเซปต์ สีชมพูนะครับ อันโน้นน่าจะเป็น ศาลาเก่านะครับ ดูเส้นทางลง พระอุโบสถ ชมพูทั้งหลัง โอ้ย ก็จะมองเห็นเป็นสีเขียวในองค์พญานาคนี่แหละ อันนี้เป็นวิหารของหลวงพ่อปุ้ยนะครับ หลวงพ่อปุ้ยก็คืออดีตเจ้าอาวาสนะครับ ผู้ก่อตั้งวัดเขาทุเรียน นะครับ ก็เป็นเกจิ เมืองนครนายกนะครับ โบสถ์หลังใหญ่มากครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นเสมาธรรมจักร เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูสักรอบก่อนนะ สีชมพู ญาติโยมนักท่องเที่ยวก็ มาต่อเนื่องนะครับไม่ขาดสาย ก็จะขึ้นไปกราบพระประธานด้านในนะครับ
แข็งแรงนะลูก
สิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนสุโภคังวุฒิจะสวาสตวัสสะจะอายุจะชีวสิริภาวันตุเตสาธุสาธุสาธุมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายอย่าได้มาเบียดเบียนและมาลายนาและสุขไปให้หมดและพบปะแต่สิ่งที่ดีงามนำพา เป็นยาให้ของเราเด้อ นั่นแหละศักดิ์สิทธิ์นะคิดดีๆเด้อ จะได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ฝั่งทางด้านนี้นะครับก็เป็นศาลพ่อหมื่นโสศักดิ์สิทธิ์ ท่านใดที่มาวัดเขาทุเรียนแล้วก็ ไหว้พระทำบุญในโบสถ์เสร็จแล้วก็ หน้าโบสถ์นะครับก็จะมีทางที่จะมาศาล ก็แวะเวียนมาเที่ยวชม สักการะได้นะครับ ก็คงไม่ได้เดินไปนะฮะ นี่ก็มีนักท่องเที่ยว ศาสนิกชนผู้คนครับเดินทาง เดินไป เสร็จจากพระอุโบสถแล้วเราจะไปที่ใดกันต่อ เสร็จภารกิจด้านบนนะครับก็เดินลงแล้ว ก็มีคนมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะ
เดินไปลูกไม่ต้องเกาะค่ะเดินไม่ต้องเกาะเดิน
มาทางนี้ครับเขาบอกว่าสุดอลังการสุดยอดส้วมติดแอร์ สีชมพูด้วยนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปชมกัน สร้างเมื่อปีห้าสอง
อยู่ซ้ายมือนะโยมนะ แล้วก็ข้างในจะมีห้องน้ำโชว์ห้องน้ำเงินทองหน้าห้องน้ำสีชมพูจะโยม ห้องน้ำโชว์อยู่ข้างในสุดนู้นนะเดินตรงเข้าไปข้างในเลยโยม
ห้องน้ำสีชมพู
ไปชมไปถ่ายรูปได้นะโยมนะ
อันนี้คือ ใต้ถุนอาคาร ใต้ถุนศาลานะครับ เป็นสีชมพูทั้งหมดเลย มีห้องน้ำผู้หญิงก่อนแล้วก็ห้องน้ำผู้สูงอายุของผู้ชายสุดท้ายเลย อันนี้ห้องน้ำเงินครับบอกห้องน้ำเงิน สามารถที่จะเข้ามา นั่งเพื่อจะถ่ายรูปได้ ขาวนะ เข้ามาตรงนี้แล้วขาวรู้สึกว่า เป็นห้องน้ำนะครับคุณผู้ชม เป็นห้องน้ำเงิน แล้วก็มี ก็มีอ่าง ของจริงด้วย แต่น่าจะไม่ได้ใช้จริงๆ มีชักโครก มีที่นั่งพัดลม เป็นห้องน้ำเงินนะครับ ห้องนี้ห้องน้ำเงินนะฮะ อันนี้ทองครับ ห้องน้ำทองนะ อันนี้ห้องน้ำนี่สีทองครับ เหมือนกัน ลักษณะเหมือนกัน มี มีอะไรนะ อ่างเหมือนกัน ชักโครกเหมือนกัน แต่สี สีทองหมดเลย อ่า เป็นสีทองนะครับ อ่า สีทอง ครับ สีทอง อ่ะ ถัดจากสีทองฝั่งนู้นเป็นสีอะไร <laughs> รู้สึกเพลิดเพลิน เอ๊ะ น่าจะเป็นทองแดงนะ เอ้ย ทองแดง <laughs> ยังไม่เข้าใจกุศโลบายเหมือนกันว่า เพื่อสิ่งใด อ่ะ ถัดมานี้ก็ โอ้โห อันนี้สุดเวอร์วัง ดูสิครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เหมือนอยู่ใน ผับในเทค เป็นห้องน้ำ มีชักโครก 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 มีอ่าง แต่ชอบก็น่าจะเป็น ห้องน้ำ ห้องน้ำเงินนะ ชอบห้องน้ำเงิน เพราะว่า เข้ามาห้องน้ำเงินแล้วมันรู้สึก ขาวอ่ะ <laughs> ผิวขาว ผิวขาว อ่ะโอเคแหละพอเลิกเล่น เดี๋ยวไปชมส่วนต่างๆภายในวัดนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ใต้ถุนของก็จะมีมุมอ่านหนังสือมีสนามเด็กเล่นสำหรับญาติโยมผู้ปกครองที่มีลูกมาด้วยมาทำบุญด้วย คณะกรรมการและชาวบ้านวัดเขาทุเรียนขอบคุณกรมการท่องเที่ยวและกีฬาที่อุดหนุนงบประมาณในการก่อสร้างจำนวน หกล้านห้าแสนบาทเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะโหว่าเป็นวัดในการท่องเที่ยวนะครับนี่ครับที่เราไปเมื่อสักครู่ฮะก็มีห้องน้ำเหมือนห้องน้ำเป็นเหมือนเงินนะเงินทองชมพูนะแล้วก็เหมือนเป็นทองอะไรทองแดงนะครับวัดเขาทุเรียนนะหรือว่าวัดสีชมพูนะครับสุดยอดส้วมระดับประเทศโอ้โหระดับประเทศเลยเนี่ยไปไปพอพอพอเลิกเล่นแบบคือสะอาดสะอ้านนะครับอันนี้มีมาดูภาพความภาคภูมิใจของทางวัดท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวนะครับนะเสด็จมาที่นี่อ๋ออันนี้น่าจะเป็นดั้งเดิมนะดั้งเดิมแล้วก็รับการภาพอดีตและก็ภาพปัจจุบันนะครับกรุณาอย่าเดินสวนทางตอนนี้มีหลวงพ่อโสธรสีประจำวันเกิดด้วยนะครับนี่ฮะมีสีประจำวันเกิดด้วยมีบริการน้ำดื่มให้ด้วยให้ทำบุญเอาละครับเสร็จสิ้นภารกิจกับการเที่ยวชมวัดเขาทุเรียนจังหวัดนครนายกนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ได้ให้การติดตามรับชม YouTube ช่อง Art Saradee Channel นะครับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ